สวัสดีเจ้า FC ปี้น้องท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเจ้า วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย ปา FC มาผ่อต้นอะหยังอ้อ ตี้ทิพวรรณ จันทร์สวยลงคลิปไปแล้วอะนะเจ้า บางคนบางท่านก็ว่าใค่หันต้นมะมื่นเป๋นจาใดนะเจ้าเนาะ ต้นมันจะใหญ่มันจะน้อยนะเจ้าเนาะ หน่วยมันจะเป๋นจาใด วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย ปา FC มาผ่อต้นมะมื่นเจ้า นี่ ต้นมะมื่น อยู่ในแพะในป่าในห้วยในดอยนะเจ้าเนาะ ก็ในสวนนี่มีต้นมะมื่นจะเป๋นห้าหกต้นนะเจ้า หลายตี้หลายตาง แต่วันนี้จะปา FC มาเก็บหน่วยมะมื่น เมื่อมันหน่วยมันก็จะเหมือนกับหน่วยมะม่วงนะเจ้าเนาะ หน่วยมะม่วงนั่นแหละ แล้วก็มันก็จะหล่นลงมา ถ้ามันสุกมาก็หล่นลง ตกลงมาขี้ดิน ตกลงมาขี้ดินมันก็จะมาเน่า เน่าแล้วก็จะแก่นมันก็จะร่อนนี่ FC นี่ เนี่ย โอ้ นี่ นี่ โอ้ นี่เนาะ นี่เนาะ เนี่ย เมื่อเป๋นละอ่อนนี่ก็มาเซาะจาอี้นะ FC นี่นะ เนี่ย มาเซาะจาอี้นะ แล้วก็เอาไปโบ๊ะขายนี่ เนี่ย มะมื่นอันนี้ ต้นมันถ้าจะหนุ่มอยู่ หน่วยมันถึงน้อยนะเจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บก๋องนี้ ไปปัดตองมาก่อน เอาตองมาใส่ โอ้ นักขนาดนี้ นี่ก็มี นี่ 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 FC ดูนี่ นี่ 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 เนี่ย มันหน่วยเป๋นปุ๊กเป๋นปั๊ว หน่วยปั๊วเป๋นเหง้า มันก็ตกลงมา นกหนูก็กิ๋นพ่อง มันตกลงมานี่ รอมันเน่านี่ เปลือกมันเน่าเสร็จสรรพเรียบร้อย มันก็เป๋นหน่วยจาอี้นี่ นี่ เดี๋ยวทิพวรรณ จันทร์สวยจะเก็บเมือ เอามาโบ๊ะกิ๋นแหม มันมัน มันลำ เฮาเกยกิ๋นตั้งแต่น้อยเลยนี่ เอาตองก่อน เนี่ย โอ้ นักขนาดแม่นหมดเลย FC บางท่านบางคนบอกว่า ใค่หันต้นมะมื่น <laughs> นะเจ้าเนาะ บ่เกยหันสักกำเตื้อ บางคนก็บ่เกยกิ๋นนี่นะ วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย ปา FC มาเก็บมะมื่นเลย นี่เก็บหน่วยมัน เฮาก็เอาไปโบ๊ะ ไปโบ๊ะแล้วก็ไปคั่ว บางคนบางท่านบอกว่าขายต๋ามกาด บางตี้ก็ลิตรเป๋นร้อย บางตี้ก็ลิตร 60 70 นี่นะ แล้วแต่ มะมื่นนี่มันเป๋นอาหารของงัวของควาย งัวควายนี่ มันอยู่บ้าน อยู่ห้วย อยู่ฮ่อง เฮาเอาไปเลี้ยงต๋ามดอย ต๋ามแพะต๋ามป่า มาหันต้นมะมื่นนี่ ปะโต้ มันกิ๋น งัวควายแต่ก่อนมันกิ๋นหน่วยมะมื่น มันจะเกี้ยว เกี้ยวแล้วมันก็จะอัน ม่ำ ม่ำ มันจะเกี้ยวเอื้อง มันว่าเอื้อง เอื้องกิ้วเหงือก เอ๊ะกะหา งัวควายนี่มันจะม้ามกิ๋นเปลือกแล้วมันก็จะคายออกมา คายเอาเม็ดบ่ามื่นนี่นะออกมา เฮาไปเซาะบ่ามื่นแต่ก่อนนี่ บ่ต้องไปเซาะในป่าก็ได้ ไปเซาะต๋ามแหล่งงัวแหล่งควาย แหล่งงัวแหล่งควายอี้นะเจ้าเนาะ แหล่งงัวนี่ เป๋นอันตี้อันหน่วยบ่ามื่น โอ้ เนี่ยปะเลอะปะเต๋อเนาะ บางคนบางท่านเปิ้นก็บ่เข้าใจ๋ว่า งัวม้าม ควายม้ามนี่คืออะหยัง ม้ามก็คือเคี้ยว <laughs> เคี้ยวกิ๋นเน่อเจ้าเนาะ เคี้ยวกิ๋นเน่อเจ้า FC เฮามีตังปี้น้อง ตึงคนเมืองคนไทยนะเจ้าเนาะ ตึงคนอีสาน ปี้น้องอีสานเฮานี่ โอ้ เปิ้นฮ้องว่าหน่วยหมากบก <laughs> หมากบกเองนะเจ้า แม่นก่อเจ้า ปี้น้องอีสานนะเจ้าเนาะ หมากบก บักบกเองนะเจ้า อันนี้เจียงใหม่นะเจ้า บ้านข้าเจ้าฮ้องว่าหน่วยบ่ามื่นเจ้า นี่ ปี้น้องเมืองลี้ ลอปี้น้องเมืองลี้ ปี้น้องเมืองแป้เมืองน่าน ปี้น้องลำปูนลำปาง ทุกพื้นที่นะเจ้า หลายๆ จังหวัดตี้เป๋น FC ได้ทักได้ทายกั๋นกับทิพวรรณ จันทร์สวยนี่ วันนี้ปามาเก็บบ่ามื่น ปะโต้ ม่วนแต๊ มีนี่ก็มีนี่ นี่ปะนี่ แม่นหมด ไอ้เนี่ยมันป๋อมดินป๋อมหญ้า ฝนตกเข้าใส่มัน นี่ FC แม่นขนาดนี้ นี่กองนี่เนี่ย เนี่ย โอ้ นี่ โอ้ นี่ เนี่ย ปอโบ๊ะขายแต่ก็เนี่ย เนี่ย ถ้าแก่นมันร้อนแล้วมันจะโบ๊ะง่ายอี้นะ นี่ นี่ บ่ามื่นมือปื้อ บ่ามื่นมือกุด ว่าเปิ้นว่า เป๋นละอ่อนนี่เฮาชอบโบ๊ะ ชอบโบ๊ะไปขาย ก็ได้สตางค์ก็ได้ซื้อกิ๋นขนมละ สมัยแต่ก่อน โบ๊ะขายก็ลิตร 50 ตังค์ 25 ตังค์อี้นะ โอ้โห ม่วนเน่อ FC วันนี้ ใผใค่หันต้นบ่ามื่นก็ได้หันละเนาะ แต่ยังต้นบ่ากอก สักวันทิพวรรณ จันทร์สวยจะปาไปเก็บบ่ากอกนะเจ้า อันนี้ โอ้โต้ ผ่อต้นบ่ามื่น ต้นใหญ่ต้นหลวง สุดยอด วันนี้ปา FC มาเก็บบ่ามื่นม่วนๆ เน่อ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นแถมใหม่เน่อ FC สำหรับคลิปนี้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า FC ทิพวรรณ จันทร์สวยก็ต้องขอกราบขอบคุณ พี่น้องท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนตี้จ้วยกดแชร์กดไลก์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทิพวรรณ จันทร์สวยตลอดมา อยู่เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นไปเมินๆ นะเจ้า จะได้ทำคลิปดีๆ อยู่กู้กับบ้าน บ้านนอกบ้านนาของเฮาไปเมินๆ อี้นะเจ้า ฮักทิพวรรณ จันทร์สวย ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้เต้าอี้ก่อน โชคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีเจ้า ตัดตากนี่ก่อน